สวัสดีครับ วันนี้ ร้านจานดาวเทียมคอมพิวเตอร์โนนสังจะมาแนะนำนะครับ บอร์ดทดแทนนะครับ แต่ว่าเรามาดูก่อนนะครับ นี่คือบอร์ดที่มันเสียนะครับ เวลาเราเสียบไฟ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบนะฮะไฟกระพริบ ง่ายๆครับ บอร์ดเนี่ยครับ บอร์ดเดิมก็แค่เอาบอร์ดเดิมออกนะครับ บอร์ดเดิมออก นะ เอาบอร์ดใหม่นะครับ ที่เป็นบอร์ดทดแทนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันจะใส่ได้สบายลงตัวเลยครับ ใส่ง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยาก ดูเขี้ยวนะครับ ให้ตรงนะครับ ส่วนสายนะครับ ตรงนี้จะอ่ามันจะคนละแบบนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราใช้คัตเตอร์นะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ คัตเตอร์ ปาดออกเลยครับ ฮะปาดออกไปเลยนะครับ พอปาดออกแล้วนะครับ ก็เสียบเข้าไป นะครับ เราจะเห็นว่านะฮะเราจะเห็นว่า ไม่ต้องกลัวมันจะหลุด เพราะว่าฝาตัวฝานะครับ จะปิดและทับ ไว้นะครับเรามาทดสอบดูนะครับ นะครับ ปกติเลยนะครับ ถ้าถ้าไฟไม่กระพริบปกติครับ ใช้ได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ